สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมา Q&A หรือว่าถามและตอบเกี่ยวกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A9 LTE ที่พี่ซื้อมาราคา 4,500 บาทนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาโคตรคุ้มนะครับผมตัวนี้พี่จะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นบางครั้งราคามันอาจจะด้วยนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะว่าพีก็กดมาจากผมลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อนะครับผมเนาะบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้วันนี้พี่จะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A9 ว่าพี่เจออะไรบ้างและพี่ก็จะตัว Q&A สำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A9 ตัวนี้ผมอย่างแรกคือพี่ผมจะให้ดูก่อนว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้มันเป็นอย่างไร body มันเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับอันนี้คือ body ครับผม body เป็นแท็บเล็ตขนาดไซส์พกพาง่าย 8.7 นิ้วครับผมตัวนี้น้ำหนักสับพีนะพี่รู้สึกว่าน้ำหนักในการพกพา 333 กรัมจับ 1 มือถือว่าสบายผม Samsung ทำตัว Galaxy Tab A9 ตัวนี้มาได้อย่างน่าใช้งานมากเลยครับนี่ครับผม คือดีไซน์อ่ะมันเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยในการออกแบบมากเลยครับ นี่ครับ ดูครับผมดีไซน์อย่างสวยอะครับผม นี่ครับลำโพงเป็นลำโพง2ตัวเป็นแบบตัว Dolby Atmos ครับซึ่งลำโพงทำการบ้านมาดีมากครับครับด้านล่างมีพอร์ตรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ในการชาร์จผมตัวนี้นะครับถือว่าให้ body ในการดีไซน์มีความสวยงามจริงครับอันนี้คือช่องใส่ซิมนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็สามารถรองรับ micro SD card ได้สุดคือ1 TB ด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับอันนี้แรม4 กิกครับผมกับความจุตัวเครื่อง64 กิกแต่พี่รู้สึกว่าเพียงพอนะเพราะว่าพี่ใส่ micro SD card เพิ่มหน่วยความจำนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวกล้องนะครับผม กล้องหลังให้มา 8 ล้านพิกเซลเป็น auto focus กล้องหน้าให้มา 2 ล้านสับพี่ถือว่าเป็นคนที่เน้นในการพกพาครับมาดูว่าผมว่าหน้าจอผมจะเป็นไงบ้าง CPU บอกเลยว่าโคตรแรงสับตัว CPU MediaTek Helio G99 เล่นเกม RoV 60 เฟรมปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายผมตัวนี้ในการใช้งานซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าครบจบครับตัวนี้ซึ่งพีชอบฟังก์ชันมากรู้สึกว่าฟังก์ชันตัวนี้หน้าจอในการสู้แสงถือว่าดีมากครับผมตัวนี้ ผมในการทัชในการกด ซึ่งตัวนี้เป็น Android 4 เป็น One UI เวอร์ชัน6.1 ครับ ซึ่งตัว Samsung ทำการบ้านมาอย่างดีมาก ไม่ได้กักครับผม อัปเดตซอฟต์แวร์ก็ง่ายด้วยนะผมตัวนี้ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่อัปเดตซอฟต์แวร์ง่ายจริงครับ ซึ่งอันนี้พี่ใช้งานแบตโคตรอึดอ่ะ คือพี่ไม่ได้ชาร์จมาเกือบ 2 วันแล้วแบตคืออึดจริงครับ อันนี้ให้ดูเลยว่าเฮ้ยแบตมันอึดจริงนะในการใช้งานตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะบอกซอฟต์แวร์ต่างๆโทรศัพท์นะครับของมือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตนะครับของตัว Samsung นะครับ อันนี้จอภาพผมก็จะมีหมวดธีมสว่างธีมมืดให้เรานะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าดีครับผมและแบตเตอรี่ครับผมนี่ครับผมคือแบตเตอรี่คืออึดจริงดูการชาร์จพี่ไม่ได้ชาร์จมาหลายวันแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้แบตอึดจริงและพี่ก็ใช้งานเรื่อยๆผมตัวนี้ในการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่ ซึ่ง feeling ดีมากอ่ะพี่ชอบ feeling ในการสัมผัสของตัวนี้มากครับ รู้สึกว่าสัมผัสแล้วมัน feeling ในการใช้งานสับพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ โคตรดีอ่ะสับพีอ่ะตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็การแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอได้อย่างโคตรง่ายครับ เพียงแค่เราผมจับตัวนี้ลากไปลากมาครับผม ตัวแบ่งหน้าจอก็ทำประสิทธิภาพในการใช้งาน เช่นพี่ผมจำการแบ่งหน้าจอนี่ครับ ซึ่งแค่เราผมทำการนะครับกดตัวนี้ผมค้างไว้ปุ๊บแบบนี้ครับผม มันก็ทำการแบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนของเราได้อย่างดีมากๆ ชื่นชมเลยว่าซอฟต์แวร์ของตัว Samsung ทำการแบ่งหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ขอชื่นชมจริงว่ามันเพียงพอ และแป้นพิมพ์ของการโทรมันสามารถโทรออกได้ด้วย ซึ่งแตกต่างกับบางยี่ห้อที่ไม่สามารถโทรได้ ถึงแม้ว่าใส่ซิมได้นะครับผม แต่ตัวนี้บอกเลยว่าใส่ซิมได้โทรได้และ support ข้อความของตัวซิมด้วยนะผม ก็ถือว่าดีมาก เปรียบเสมือนมือถือเครื่องใหญ่เครื่องนึงเลยครับผมตัวนี้นะครับ แต่หน้าจอบอกเลยว่าหน้าจอ HD Plus พีถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ ตัวแบตผมให้มา 5,100 แอมป์กับตัวชาร์จเร็ว 15 วัตต์สับพีก็ถือว่าให้มาสเปคตัวนี้เกินคุ้มครับ นี่ครับ มาดูว่ากล้องเป็นไงบ้าง กับคำถามแรกที่ถามเลยว่า สเปคกล้องมันดีไหม กับตัวกล้องหลัง 8 ล้าน ยืนยันเลยว่า Samsung ทำตัวกล้องออกมาได้อย่างสับพีนะ คือเจ๋งครับ สีสัน skin tone ของกล้องสับพีใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอ อาจจะไม่ได้ดีมากมาย แต่บอกเลยว่าตัวนี้กล้องหลัง 8 ล้าน Samsung ทำซอฟต์แวร์ออกมาได้อย่างสุดยอด เอาตรงนะ สามารถถ้าเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบกับมือถือ ราคา rate แบบ 2,000 3,000 หรือว่าแท็บเล็ตราคา rate ประมาณสัก 4-5,000 นะผมตัวนี้ก็บอกเลยว่ามันก็ราคานี้อ่ะถือว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพสับพีนะ อันนี้พี่ให้ดีครับผม ถือว่ากล้องหายห่วงครับ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอกล้องหลัง 5 ล้านก็ถือว่ารับได้นะครับผมตัวนี้สับพีนะ ถือว่าใช้งานได้โอเคอะเรื่องกล้องผมมาดูว่า คำถามไปถามว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างสำหรับตัว Helio G99 ในเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A ครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพีใช้งานมาเล่นเกมตัวนี้หายห่วงครับ ROV 60 เฟรมในการปรับก็ถือว่าเพียงพอครับ Genshin Impact ปรับต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ PUBG Mobile ปรับเป็น HD ก็ถือว่าเพียงพอ Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายของผมเพราะว่า CPU ผม Helio G99 ตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอครับ นี่ครับผมซึ่งหลายคนถามว่าเล่นเกมเป็นไงก็กลางๆนะครับผมตัวนี้ต่ำๆเนาะก็ถือว่าประมาณนี้ผมอันนี้พูดตรงๆเลยว่าซื้อเองรีวิวเองนะครับนี่ครับมาดูว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นไงบ้างสับคำถามต่อไปถามว่าลำโพงเสียงมันเป็นไงลำโพงผมตัวนี้เป็นลำโพงแบบ2ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos ผมซึ่งบอกเลยว่าลำโพงสับพีเสียงครับผมมีความกระหึ่มแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆครับลำโพงคือ ลำโพงเสียงเบสเสียงกลางพีให้10เต็ม10เลยครับผมสูสีกับเจ้าตัวที่เป็น Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว ถ้าใครเคยใช้ผมตัวนี้อ่ะนี่ครับผมเสียงโคตรดีอ่ะคือเสียงผมมันจะสูสีกันมากกับเจ้าตัวนี้อ่ะนะครับผมซึ่งใครหาลำโพงแบบดีๆราคา 3,000 กว่าบาทอ่ะตัวนี้เสียงดีมากเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์เจ้าตัว Redmi ใต้คลิปให้นะครับนี่
Even when you feel slow, you can still go.
มาดูเสียงครับ คือเสียงดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยครับ
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
คือเสียงบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่เสียงโคตรดีครับ แล้วคุณภาพเสียงตัวนี้ใช้งานได้อย่างเพียงพอมากครับผมถือว่าเป็นคำถามที่คนถามว่าเสียงเป็นยังไงบ้างเสียงคือดีครับ ตัวนี้แบตก็คือดี เสียงดีเล่นเกมดี แล้วก็หน้าจอผมหน้าจอตรงนี้ support เป็นแบบ HD Plus พี่ถือว่าหน้าจอสีสันถือว่าใช้ได้ครับเห็นไหมว่าลำโพงมันเสียงดังดีจริงครับ หน้าจอถือว่าสีสวยแล้วก็สู้แสงดีครับ ในการทำ7สีของหน้าจอของตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่าทำการบ้านมาดีครับผมครับ รับชมผมสูงสุดคือนี่ครับ 2K 60 เฟรมนะครับ เปิด 1080p ก็พอดีครับผมตัวนี้นะครับ เปิดแค่ 1080p อ่ะก็เหลือ 60 เฟรมแบบตัวนี้ ครับ สีสันบอกเลยว่าสวยงามครับ น่าใช้ดีอ่ะ ใครชอบแท็บเล็ตที่พกพาง่ายแล้วก็ตอบโจทย์อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าครบครันครับ ในเรื่องคุณสมบัติ และราคาซัมซุงทำมาดีมาก ขอชื่นชมอีกตัวผมคุ้มคือเจ้าตัวนี้เลยเนี่ย Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว แท็บเล็ตไซส์มินิครับผมของตัว Xiaomi ตัวนี้ก็ถือว่าสีสันหน้าจอมีความจัดจ้าน คุณสมบัติครบไปขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อให้นะครับ นี่ ครับก็ถือว่าเป็น Q&A แล้วก็เป็นที่พรีรีวิวหลังจากพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับใครชอบการแบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้แนวตั้งแนวนอนและมีความ smooth ROM ของ Samsung บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมพีจะขอแนะนำในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้เนาะเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันไทยสามารถติดตามที่ช่องพีผมสวัสดีขอบคุณครับ